พี่เป็ดครับอย่ามากวนน้องกระต่ายน้องกระต่ายจะนอน น้องกระต่ายง่วงครับพี่เป็ด เดี๋ยวค่อยไปเล่นกันทีหลังได้ไหมครับน้องกระต่ายจะนอนครับเจ้าจะตื่นไม่ตื่น ไม่ตื่นใช่ไหม ไม่ตื่นข้าจะจัดการเจ้า
น้องกระต่ายตื่นจังเนี่ย
ตื่นแล้วครับพี่เป็ดครับ
น้องกระต่ายตื่นจังดีใจจังเลยดีใจจังเลย
น้องกระต่ายตื่นแล้วครับ
ดีใจจังเลยเย่เย่
เราไปเล่นกันนะคะพี่เป็
เย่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 พี่เป็ดดีใจมากเลยพี่เป็ดดีใจมากเลยน้องกระต่ายมาแล้ว
ด น้องกระต่ายก็ดีใจนะครับจะได้ไปเล่นกับพี่เป็ดแล้วครั
เย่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 
บดีใจจังเลยครับดีใจจังเลยครับสนุกแน่ๆเลยครับ
เย่ เพื่อนเพื่อนไปเล่นด้วยกันไหมครับเพื่อนเพื่อนไปเล่นด้วยกันไหมครับ
ว้าว วันนี้น้องกระต่ายได้มาขี่หลังพี่เป็ดด้วยทุกคน ดีใจจังเลย พี่เป็ดใจดีจังเลยครับน้องกระต่ายสนุกมากเลยครับพี่เป็ด วันหลังมาเล่นกันแบบนี้ทุกวันนะครับพี่เป็ดครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องกระต่ายมาเก็บดอกไม้ไปฝากพี่เป็ดนะครับ ดอกไม้สวยไหมครับทุกคนเย้วันนี้ได้มาขี่หลังพี่เป็ดแล้วดีใจจังเลยครับพี่เป็ด กระต่ายสนุกมากเลย น้องกระต่ายขอบคุณพี่เป็ดมากๆเลยครับวันหลังเรามาเล่นกันแบบนี้อีกนะครับพี่เป็ดครับ
พี่เป็ดก็สนุกเหมือนกันครับน้องกระต่าย ว้า
ว้ายน้องกระต่ายตกแล้วพี่เป็ดน้องกระต่ายสนุกจังเลย
ย ตกหลัง